สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับวอลเลย์บอลไทยพ่อใหญ่สีช็อกวันนี้มาพูดคุยกันหลังเกมของศึก VNL ระหว่างไทยกับเช็กเกียนะครับวันนี้สำคัญอย่างมากครับเพราะเช็กเป็นคู่แข่งที่เราคิดว่าเราสู้ได้มากที่สุดแล้วอีกทีมหนึ่งนะก็หวังว่าจะชนะแต่สุดท้ายพลาดท่านะไม่ใช่คำว่าพลาดท่าแต่ว่าเรียบวุฒเลยด้วยสามต่อศูนย์ครับไปคุยกันว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไทยเราถึงแพ้กันขาดขนาดนั้นทั้งที่ฟอร์มดีมาโดยตลอดนะเจอญี่ปุ่นเจออิตาลีก็ใช้ได้แต่ทำไมพอเจอเช็คเกมถึงลากขาดกันไปดู line up ของเราครับวันนี้ line up เรียกได้ว่าชุดใหญ่ชุดเต็มจริงๆนะฮะซึ่งเกินคาดครับเขาคนนี้กลับมาได้นึกว่าจะพักยาวซะแล้วนะครับเรียกว่าพี่ใหญ่กลับมาแล้วณวันนี้นั่นคือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีครับถือว่าใจชื้นนะ line up ตรงนี้ที่บุ๋มบิ๋มกลับมานะฮะหลังจากอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็ให้ทัดดาวยืนคุมครับ middle block ทางด้านของพิมพิชยาครับและก็อัชราพรคงยศลงคู่กันอีกครั้งน้องไก่วิมลรัตน์สาวบนคนโก้ครับลงเหมือนเดิมแล้วก็มีเซตเตอร์อย่างพรพันธ์เกิดปาดซึ่งต้องบอกว่าเป็น line up ที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเราดูฟอร์มนัดที่แล้วก็ดูเหมือนว่าเพียวจะคืนฟอร์มกลับมานะก็เลยให้ออกสตาร์ทก็ปรากฏว่าในเซตที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นเราที่พ่ายแพ้ต่อเช็คไปนะครับที่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ถือว่าเป็นเซตที่ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันเริ่มต้นมาด้วยการไล่บทไล่บี้กันนะครับคะแนนแทบไม่ห่างเลยช่วง หกเจ็ด คะแนนแรกนี่ถือว่าก็พอเห็นทิศทางว่าเออโอเคสู้ได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามีลูกนะครับบุ๋มบิ๋มมีส่วนร่วมเยอะเลยนะครับการขึ้นบล็อกเดียวๆของเธอก็ทำได้ตอนนั้นนี่ผมตะโกนในใจแล้วพี่ใหญ่กลับมาแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาหนีเราไปได้นะเราเรียกว่าเกิดปัญหาขึ้นเพียวเองนะฮะบุ๋มบิ๋มกลับมาเพียวก็ยังจังหวะขึ้นเนี่ยการันตีไม่ได้ว่าจะจบได้อย่างเงี้ยนะแล้วเพื่อนก็แบบโยนให้บ่อยด้วยนะครับทั้งเรื่องของบอลแรกบอลบุกถือว่าเกิดปัญหาขึ้นเหมือนกันนี่พอคนหนึ่งมาคนหนึ่งก็ยังดูไม่พร้อมทีนี้ก็เป็นปัญหานะฮะทำให้เขาแบบหนีเราไป สิบเอ็ดต่อแปด เลยทีเดียวโค้ชออสก็ต้องออกมาติวนะก็พูดถึงเรื่องการเข้าบอลที่ต้องให้เร็วขึ้นนะครับเราก็เพิ่มเติมเรื่องบอลสูตรเล่นงานเขาเวียนมาตีโดยพิมพิชยาก๊กรัมนะก็ทำได้ค่อนข้างสวยมันน่าจะเป็นรูปแบบการโจมตีที่เราคุ้นเคยที่สุดแล้วก็สามารถสร้างคะแนนให้เราได้ดีที่สุดนะเพราะว่าดูฝั่งเขาขึ้นเนี่ยแค่แบบว่าชะเง้อขึ้นน่ะก็เล็งได้แล้วว่าจะเอามุมไหนตรงไหนนะฮะถ้ากระโดดนี่แล้วเลยนะฮะคือเวลากระโดดขึ้นเนี่ยเขาจะเห็นทิศทางเห็นมุมมองว่าตรงไหนมันว่างตรงไหนมันโล่งเนี่ยเขาก็จะคลิกไปตรงนั้นนะไม่ว่าจะเป็นการดึงลงหรือว่าการฟาดเต็มๆนะหรือว่าการหยอดตรงนี้คือจุดได้เปรียบของเช็คและที่สำคัญหัวเสาเขาคมกว่าของเราเนี่ยถ้าไม่ได้บีมก็คือลำบากเลยนะเพราะว่าบุ๋มบิ๋มมีส่วนร่วมก็จริงแต่ว่าจะให้เธอรับด้วยมาตีด้วยอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างลำบากนะครับเธอทุ่มสุดตัวทุกแต้มทุกดอกจริงๆเพื่อช่วยทีมนะครับฉะนั้นเมื่อพิมพิยาตีได้คนเดียวเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือการเสริมผู้เล่นลงไปซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ไวพอสมควรนะครับเมื่อเพียวตีไม่ได้เพียวก็ต้องโดนเปลี่ยนออกเราแบบแทบยกเซตนะทั้งพรพันธ์ทั้งพิมพิษอย่างเงี้ยนะเขาก็ส่งณัฐนิชาธนัชชา รวมไปถึงวริศราศรีทาเลิศลงไปนะอย่างน้อยวริศราก็กล้าบูบุญมากกว่านะด้วยความเป็นเด็กสดใหม่แล้วก็มี power สูงนะครับตัวเล็กแต่ตีคมนะก็ส่งลงไปพวกเขาลงไปเนี่ยก็ทำแต้มคนละแต้มสองแต้มนะยูฟ่าเอยอย่างเงี้ยลงไปก็บวกแต้มให้ทีมธนัชชาเอยวริศรายูฟ่าแต่ก็ณตอนนั้นคือทีมหลุดและหลุดโมเมนตัมไปแล้วโมเมนตัมมันเทไปที่เขาเรียกว่าเครียดเลยคะแนนหนีไปหนีไปจนปิดที่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ช่วงท้ายเกมมีการเอาพรพันธ์กลับมาด้วยนะครับแต่ว่าเกมยังไม่เข้าขาอยู่ดีเออต้องมองนะมองถึงนอกจากตัวหัวเสาเขาจะคมแล้วต้องมองว่าลิเบโร่เขาค่อนข้างดีด้วยแล้วแผนเราบางทีปรับหน้าสามอย่างเงี้ยก็ดูจะไม่เข้าท่าทีนี้เราจะทำยังไงถ้าบอลแรกมาทุกอย่างน่าจะตามมาเพราะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะโค้ชออสอยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคราวที่แล้วเจอพวก ranking สูงกว่าไงที่ทีมเหนือกว่าแต่คราวนี้มาเจอแบบคู่ขี้สูสีแล้วเราหลุดอีกเนี่ยจะทำทีมลำบากเอานะโค้ชออสก็เลยแบบเร่งแก้เกมเลยนะฮะแต่ว่าเปิดมาโดนหนีช่ำๆเลยนะเช็คก็ดูมั่นใจของเราปล่อยบอลตกทุกครั้งโดนเขาทิ้งห่างไปแต่แรกเลยนะฮะโดนไป สี่ศูนย์ จนโค้ชออสขอเวลานอกเลยทันทีโค้ชออสบอกโหต่อบอลให้หลากหลายหน่อยบอลแรกเขาจับถูกแล้วทีนี้ทำให้เราเหนื่อยขึ้นแน่นอนกว่าจะมาปลดผนึกได้ก็ปาไปซะ เจ็ดศูนย์ นะฮะเรียกได้ว่าโฮสโฮกันเลยทีเดียวได้จากไข่ได้จากสำรองที่เปลี่ยนลงมาเป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศแทรกมายิงนะฮะถือว่าเหนื่อยเลยก่อนที่เขาจะฉีกคะแนนเราไปแบบขาดลอยนะฮะเป็นนับสิบ สิบคะแนนบอลเสิร์ฟแล้วนี่ไม่ต้องห่วงครับเบาหวิวเลยทีนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือโค้ชออสต้องเล่นติวเรื่องจิตวิทยาบ้างนะต้องแก้อาการ error นะอย่างเขาบอกว่าเราไปแจกแต้มให้เขาเองต้องมั่นใจมั่นใจในศักยภาพของเราคือมันดูแบบเคาะกันป๊ะแปะนะไม่มีอะไรที่จะกดดันเขาได้เลยถ้าถามว่าบอลแรกเอาตั้งแต่จุดสารตั้งต้นเลยรับไม่ได้เรียกได้ว่ากระเจิดกระเจิงนะฮะ speed ก็ช้ากว่าตัวเล็กกว่าแถม speed ช้ากว่าคราวนี้แหละปัญหาเกิดเลยทันทีฟอร์มกับญี่ปุ่นหาไม่เจอแล้วผมเห็นถึงแววตานะความกดดันบางอย่างมันเป็นเหมือนนัดตัดสินชะตาเหมือนกันเพราะว่ามันร่นลงมาแล้วเราเริ่มกราฟดิ่งแล้วอย่างเมื่อคืนนี้นะเราเหลือแต่ว่าเราจะสู้กับเกาหลียังไงนะครับใครจะเป็นผู้เก็บโอกาสได้มากกว่ากันเพราะตอนนี้แต่ละทีมเนี่ยกราฟพุ่งเรากับเกาหลีดิ่งแล้วมันมีเซอร์เบียที่อยู่ท้ายเรานะซึ่งเซอร์เบียสามารถกลับมาได้ตลอดเวลาเพราะรอคอยการกลับมาของบอสโควิดอยู่ตอนนี้เขาเจ็บไปถ้ากลับมาเมื่อไหร่วันนั้นจะเป็นวันที่เซอร์เบียฟื้นกลับมานะผมคิดว่าเขาไม่น่าจะตกชั้นแน่นอนนะครับน่าจะเป็นเราเกาหลีที่ห้ำหั่นกันฉะนั้นแล้วนั่นคือความกดดันของเราพอเกมมีหวังเรา drop ประสิทธิภาพลงชัดเจนช่วงท้ายนะฮะเราก็ ให้เด็กลุยกันยาวเลยยูฟ่าวริศราณัฐนิชาซึ่งกลายเป็นว่าพวกเขากลับเกมตื้อเลยนะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันแบบนี้ยิ่งเสียหายเข้าไปใหญ่ยิ่งเราเห็นว่าผู้เล่นบางคนเสียความมั่นใจไปแล้วยิ่งไม่ใช่การดีนะครับเซตนี้สอยดาวไปซะเยอะสำหรับดาวรุ่งนะครับก็มีเหมือนเครื่องจะติดหน่อยนะในช่วงเวลาที่เราปรับเปลี่ยนผู้เล่นอีกครั้งก็มีช่วงนั้นมีน้องไก่วิมลรัตน์นะมีศศิภาพรแล้วก็ธนชาลงไปก็ถือว่าทำคะแนนนะฮะจากเราจะไม่ถึงสิบอ่ะไต่ไปเรื่อยๆจนมันจบอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะขึ้นมาสูสีกับเซตหนึ่งนิดเดียวนะฮะถือว่าเซตที่ลงมาท้ายๆสุดๆดูพยายามสร้างโมเมนตัมให้มันกลับมานะแต่ตามไม่ทันจริงๆเพราะมันห่างไกลกันแล้วเออโดยเฉพาะช่วงที่เขาเอสรัวๆเรายืนงงเลยนะเออออมสินถือว่าใช้ได้ในเซตนี้นั้นแล้วจึงไม่มีสาเหตุที่โค้ชออสจะปฏิเสธการผสมเธอลงไปนะในเซตที่สามเพื่อต่อยอดโมเมนตัมณตรงนั้นอืมเพราะว่าวันนี้หาใครฟอร์มดีนี่ยากจริงๆฉะนั้นเมื่อออมสินมาในช่วงท้ายเซตแบบนี้ก็ให้เธอดำรงคุณภาพซึ่งเป็นรอยต่อสำคัญก็ผสมทางด้านของวริศราทัดดาวออมสินลงไปบู๊ไปสู้นะครับซึ่งก็ยังพลิกเกมยากอยู่เพราะว่าเช็คเนี่ยมาด้วยความมั่นใจละคะแนนเขาเนี่ยหนีห่างเราตั้งแต่ต้นเลยนะสามต่อศูนย์แต่ว่าเราค่อยๆนะฮะไล่เบียดเขาต้องชมว่าช่วงเวลาที่เราไล่บี้เขาเนี่ยออมสินถือว่าผลงานดีต่อเนื่องนะครับหนักหน่วงร่างกายดูดีเลยแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุดในระบบเกมรุกณตอนนั้นนะนะระหว่างที่ไทยไล่มาเสมอได้อะผมโคตรเซ็งเลยเพราะมีการเช็คลูกฟาวนะฮะของทางฝั่งเช็คเออมึงกับสมซื้อมึงตัวละเช็ค <laughs> มึงที่เช็คไปหอดไซวะนี่ challenge หรือดู วี เอ อาร์ ฟุตบอลครับผมบอกเลยช่วงเวลานั้นโคตรนานแล้วเกมไทยโดนเบรกไปเลยหลังจากนั้นโดนหนีห่างอีกครั้งเพราะอะไรเพราะฝั่งเช็คเองก็ไม่ยอมนะฮะมันนานไม่ยอมเพราะแกไปบอกว่าโอ้ยผมฉันโดนนะนี่จับผมมาจะให้บิดมวยผมเหมือนพระแม่ธรณีเลยหรือยังไงเนี่ยเธอโชว์ให้ดูผมฉันอะโดนเน็ตฉันไม่ได้โดนเน็ตกรรมการบอกไม่สนอย่าบอกก็พ่อใหญ่ไหลความเด้อล่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่ไล่ไปโกนหัวเด้อมันอยากไรกับโกนออกไปบวชซะเออเตรียมบวชเออนะก็เลยจบกับฉากดราม่านั้นนะฮะเราก็ได้กลับมาดูกันซึ่งโอ้โหเสียหายเพราะเราช็อตไปเลยนะครับโค้ชออสต้องพยายามเรียกขวัญและกำลังใจของเรากลับคืนมาซึ่งถือว่าสู้สนุกที่สุดแล้วนะในเซตนี้คือแต้มของเราเนี่ยก็ได้จากศศิภาพรเยอะเหมือนกันนะครับถือว่าวันนี้เธอมาจริงๆในวันที่หลายๆคนฟอร์มไม่มาแต่เธอก็มาทดแทนนะก็ไปบวกกับวิลิศราสิทธาเลิศที่ลงมากู้เอกราชของตัวเองนะหลังจากที่เซตก่อนหน้านั้นก็ผิดพลาดไปเยอะก็ได้โอกาสกลับมานะคนที่แบบว่าหายเลยก็คือยูฟ่าดนพรอืมน้องเฟิร์นมาก็ตีมันมากสนุกมากในช่วงท้าย โอ้ฟอร์มแบบนี้ถ้าออมสินมาตั้งแต่เซตแรกนี่น่าจะเร้าใจเลยมันเป็นวันของเธอจริงๆนะครับก็พยายามช่วยเราทำแต้มเต็มที่จนแบบยื้อยุดกันไป ยาวๆจนกระทั่งไทยเราแพ้เช็กเกียที่ สามสิบสองต่อสามสิบ นะฮะดิวกันมาราธอนมากแต่สุดท้ายแล้วความจริงก็คือเราพ่ายแพ้ต่อเช็คอยู่ดีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆเหมือนกันนะแต่โอกาสยังมีครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนีไม่ขาดนะน่าจะหนีตกชั้นกันยาวๆไปนะไทยเกาหลีเซอร์เบียนี่แหละมาดีขึ้นก็ตอนที่สายเกินไปเหมือนกันนะครับโอ้ my god พอไงสีซอกโอ้ยไม่ไหวอ่ะเครียดเลยเนี่ยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยนะถึงมุมมองของท่านต่อเกมเกมนี้วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า